มะเร็งรักษาหายไหม
แล้วจะรักษายังไง ติดตามได้ในคลิปนี้เลย
ติดตามได้ในคลิปนี้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ไขความลับรังสีรักษา
ไขความลับรังสีรักษา
วันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนครับพี่กวาง
ใช่ค่ะถั่วพูเพราะว่าวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญที่จะมาไขความลับที่ใครหลาย ๆ คนอยากรู้กันค่ะ
งั้นเราไปพบกับเขาทั้งสองคนกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรามาเข้าสู่คำถามกันเลยนะคะ อย่างที่ใครหลาย ๆ คนสงสัยในตอนนี้ มะเร็งเนี่ยเราสามารถรักษาให้หายได้ไหมคะ
หายได้ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยมีหลายวิธีนะคะที่ช่วยรักษาให้มะเร็งหายได้ค่ะ
แล้วมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างครับ
ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถรักษาได้หลากหลายวิธีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คีโม การผ่าตัด การปลูกถ่ายไขกระดูก รวมไปถึงการฉายรังสีด้วยค่ะ
หลาย ๆ คนที่ฟังอยู่คงจะสงสัยกันไม่น้อยเลยใช่ไหมคะว่ารังสีรักษาคืออะไร แล้วเราใช้ในการรักษาโรคมะเร็งอย่างเดียวหรือเปล่า งั้นเราไปฟังคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
รังสีรักษานะคะพูดง่ายๆก็คือการใช้รังสีในการรักษาโรคค่ะแต่ถ้าจะให้เจาะลึกลงไปอีกเนี่ยก็คือการรักษาโรคโดยรังสีประเภทรังสีที่แตกตัวเป็นประจุหรือ ionization ค่ะซึ่งก็จะได้แก่รังสี X รังสีแกมมาหรือรังสีอนุภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโปรตอนอิเล็กตรอนซึ่งพวกเราเนี่ยก็รู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่ารังสีรักษาเนี่ยก็จะมีทั้งจำนวนครั้งในการฉายปริมาณรังสีและการใช้พลังงานที่สูงกว่ารังสีที่ใช้วินิจฉัยโรคเนี่ยหลายเท่าเลยค่ะ
แล้วโดยรังสีรักษาส่วนใหญ่นะคะ ก็จะใช้ในการรักษาโรคมะเร็ง แต่ทั้งนี้ก็ยังมีโรคอื่นๆด้วยค่ะ อย่างเช่นโรคคีลอยด์ arteriovenous malformation แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยทั้งโรคมะเร็งแล้วก็โรคที่ไม่ใช่โรคมะเร็งเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์จากรังสีแพทย์ร่วมด้วยค่ะ
และทำไมรังสีถึงใช้รักษาโรคโดยเฉพาะโรคมะเร็งได้ครับ
ก็เพราะว่ารังสีที่แตกตัวเป็นประจุหรือ ionization เนี่ยค่ะจะเข้าไปทำลายที่ DNA ของเซลล์มะเร็งโดยตรงทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยสูญเสียความสามารถในการแบ่งตัวหรือลดการแบ่งตัวลงทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมโรคได้ค่ะ
แล้วรังสีรักษานอกจากใช้รักษาโรคได้แล้วเนี่ยยังมีผลข้างเคียงอะไรอีกไหมคะ
ก็อาจมีผลข้างเคียงได้ค่ะ เพราะเซลล์ที่เป็นโรคเนี่ยมักเกิดปะปนกับเซลล์หรือเนื้อเยื่อปกติ การให้รังสีจึงมีผลกับเซลล์หรือเนื้อเยื่อนั้นๆ รวมไปถึงเนื้อเยื่อที่ใกล้เคียงกับโรคด้วย ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเกิดขึ้นบริเวณที่มีการฉายรังสี โดยขึ้นอยู่กับอวัยวะที่ฉายและปริมาณรังสีที่ใช้ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ หากเกิดผลข้างเคียงเช่น ผมร่วง ซึ่งมักเกิดจากฉายรังสีบริเวณศีรษะ การเจ็บปวดจากบริเวณที่มีการฉายเนื่องจากความร้อน ส่งผลให้เกิด skin burn ได้ หรือการมีน้ำลายเหนียว น้ำลายแห้ง ช่องปากแห้ง ที่เกิดจากการฉายรังสีบริเวณศีรษะและลำคอ ก็ควรปรึกษารังสีแพทย์และพยาบาลที่ดูแลค่ะ
แล้วการฉายรังสีเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
โดยหลักการทั่วไปเนี่ยการฉายรังสีจะฉายเป็นคอร์สหลาย ๆ ครั้งค่ะ ขึ้นอยู่กับบริเวณของโรคและชนิดของโรคค่ะ ซึ่งทางรังสีแพทย์เนี่ยจะเป็นผู้พิจารณาตรงส่วนนี้ค่ะ โดยเราจะฉาย 5 ครั้งต่อสัปดาห์ หยุดวันเสาร์และวันอาทิตย์ เพื่อช่วยให้รังสีเนี่ยทำลายเซลล์ที่เป็นโรคได้มากที่สุด แล้วก็เป็นการช่วยให้เซลล์หรือเนื้อเยื่อปกติรอบข้างเนี่ยค่ะได้รับการซ่อมแซมเพื่อลดผลข้างเคียงลงด้วยค่ะ การฉายรังสีแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในห้องฉายประมาณ 30 นาที ทั้งนี้ก็จะแตกต่างกันไปในผู้ป่วยแต่ละคนขึ้นอยู่กับเทคนิคของการฉายรังสี และผู้ป่วยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง นอนอยู่ที่โรงพยาบาลหลังจากการฉายเสร็จค่ะ เราสามารถกลับบ้านได้เลย และผู้ป่วยสามารถทำกิจกรรมปกติได้เลยค่ะ
ค่ะงั้นต่อไปเรามาอ่านคำถามจากทางบ้านกันนะคะเดี๋ยวเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเลือกคำถามจากทางบ้านที่น่าสนใจมาสัก1-2คำถามค่ะ
มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ ทำไมต้องมีการใช้รังสีในการรักษาโรคมะเร็งแล้วก็เนื้องอกต่างๆด้วยคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเพื่อ curative หรือว่าการรักษาเพื่อให้หายจากโรค โดยมุ่งเน้นการรักษาเพื่อให้ผู้ป่วยหายจากโรคเป็นหลักค่ะ เช่นการกำจัดก้อนมะเร็ง หรือว่าก้อนเนื้องอกที่ยังไม่มีการแพร่กระจายไปยังบริเวณอื่นๆของร่างกายค่ะ รวมไปถึงการลดขนาดของเนื้องอกก่อนการผ่าตัดด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็จะเพื่อลดความเสี่ยงของการกำเริบหลังจากการผ่าตัดหรือว่าการให้ยาเคมีบำบัด โดยเราจะสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งที่หลงเหลืออยู่ แต่ว่าไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ palliative หรือว่าการรักษาแบบประคับประคอง โดยมุ่งเน้นในการดูแลรักษาประคับประคองผู้ป่วย ลดอาการปวดต่างๆ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่น การมีการฉายรังสีเพื่อให้ลดอาการเจ็บปวดจากการที่ก้อนมะเร็งหรือว่าเนื้องอกเนี่ยไปกดทับบริเวณไขสันหลัง หรือว่าการลดขนาดของก้อนมะเร็งที่กดทับบริเวณเส้นเลือดบริเวณช่องอกทำให้เกิดอาการหอบเหนื่อยได้ค่ะ
คำถามต่อไปนะคะ อยากจะรู้ว่าถ้าเราจะเข้ารับการฉายรังสีเนี่ย ควรมีการเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนการฉายรังสียังไงบ้างคะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยค่ะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะ ยกเว้นในบางเทคนิคการฉาย เช่น การฝึกซ้อมการหายใจหรือการกลั้นหายใจสำหรับการฉายบริเวณทรวงอกและเต้านม หรือจะเป็นการงดน้ำงดอาหาร เพื่อให้กระเพาะว่างสำหรับการฉายบริเวณกระเพาะ หรือจะเป็นการกั้นปัสสาวะ เพื่อดันให้ลำไส้เนี่ยพ้นจากบริเวณการฉายรังสี และการถ่ายอุจจาระ เพื่อให้ลำไส้เนี่ยว่าง ลดปริมาตรลงไม่ให้เข้าไปในบริเวณที่ต้องฉายรังสีค่ะสำหรับเทคนิคการฉายต่อมลูกหมากนะคะ
น่าเสียดายจังเลยนะคะที่วันนี้เวลาของรายการเราก็ได้หมดลงแล้ว
ใช่แล้วครับพี่กวาง ยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านด้วยนะครับที่ได้ให้เกียรติมามอบความรู้เกี่ยวกับรังสีรักษาในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมและติดตามสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามสมาพันธ์นิสิตนักศึกษารังสีเทคนิคแห่งประเทศไทยด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ